แผนภาพกล่อง เหมือนมอต้นเรียน
อืม
อีกแล้วแม่งเรียนทุกอย่างเลยมอต้น ใช่ไหมนาย
อะไรนะ
มอต้นเรียนไหม
แต่หรือเปล่า
ชื่อว่า box plot box plot box plot เฮ้ยมันมีขีดปะวะ ดูดิ
ไว้ของ iPad นะ
ไม่มี
แล้วพอด วัน
อ้าวขำเลยเว้ย ทีนี้แผนภาพกล่องเนี่ยมัน มีสองแบบมีสองแบบนะ แบบแรก แบบที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์พี่ใช้คำนี้นะไม่มีค่านอกเกณฑ์ กับแบบที่สองคือแบบมีค่านอกเกณฑ์ พี่จะบอกว่า ค่านอกเกณฑ์เป็นคำศัพท์ของหลักสูตรใหม่ปกติมันมีแบบเดียวไม่ต้องมาเรียน วุ่นวายอะไรพวกนี้มันเพิ่งเพิ่มเข้ามาเป็นคำศัพท์ของหลักสูตรใหม่ คืออย่างที่พี่บอกตอนต้นว่าสถิติเป็นบทที่มีการเปลี่ยนหลักสูตรถึง 50% ครึ่งหนึ่งอะ โละใหม่โละใหม่โละใหม่ครึ่งหนึ่งเลย คือพี่ก็ต้องมา Update ใหม่นะ ทีนี้แผนภาพกล่องถ้าเอาแบบง่ายๆนะพี่เขียนความหมายนะคือ การแบ่งจำนวนข้อมูลแบบควอไทล์ การแบ่งจำนวนข้อมูล แบบควอไทล์ เดี๋ยวเรามาเรียนแบบแรกก่อนแบบแรกคือแบบที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ทีนี้การแบ่งจำนวนข้อมูลแบบควอไทล์คือแบ่ง4ส่วนหรือแบ่ง100แบ่ง4ส่วนเดี๋ยวพี่ทวนนะเดี๋ยวพี่ทวนนะ อันนี้คือแบ่งจำนวนแบบควอไทล์เนาะคือซ้ายสุดก็เอางี้แบ่งยังไงนะ ครึ่งหนึ่งก่อนอันนี้คือ2ส่วนใช่ไหมแล้วก็โซนซ้ายกับโซนขวาแบ่งอย่างละครึ่งก็จะมี4ส่วน ใช่ไหมที่พี่บอกว่าขีดแรกเนี่ยคะแนนน้อยสุดก็เป็นมิน ถัดไปก็ Q1 Q2 Q3 แล้วก็ max แบบนี้ แล้วจำนวนคนก็มองเป็นทั้งหมด 100% แล้วก็แต่ละส่วนก็25 25 25จำได้ไหมอันนี้ 25% 25% แบบนี้หมดเลย อย่างที่พี่เคยสอนพี่บอกว่าถ้าเราได้คะแนนเท่ากับควอไทล์ที่ 1 ก็ชนะคนมา 25% ถ้าควอไทล์ที่ 2 ก็ 50 ควอไทล์ที่ 3 ก็ 75% ให้เราวาดแผนภาพกล่อง เดี๋ยววาดตามพี่นะ วาดแบบนี้ก่อน วาดกล่องมาอันหนึ่ง แล้วก็มันจะมีขีดขั้น แต่ขีดขั้นเราเขียนแบบนี้เอียงๆ เขียนเอียงๆเลย แล้วก็วาดขาของมัน แล้วก็มีจุดทึบ วาดขาของมัน วาดขาของมัน แล้วก็มีจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ เรียบร้อย วาดเอียงๆนะ ไม่ต้องกลางนะ เนื่องจากแผนภาพกล่องพี่บอกว่ามันคือการแบ่งจำนวนข้อมูลแบบใครนะ คอทายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ตำแหน่งเนี้ยสัมพันธ์กัน เราไม่ต้องวาดแบบพี่นะ เริ่มต้นก็คือคะแนนน้อยสุด แบบนี้เลย ถัดไปคือใครนะ Q1 แต่ตรงนี้ Q1 ถัดไปอ่ะ เนี่ยตรงนี้ Q2 ถัดไป เอ้าลืมจุดตรงนี้ ตรงนี้ Q3 แล้วก็สุดท้ายอ่ะ max และในเมื่อมันเป็นการแบ่งจำนวนข้อมูลแบบควอไทล์แสดงว่าแต่ละช่วงแต่ละช่วงอ่ะต้องมีจำนวนคน 25% ทันไหม ทันไหมทันไหม 25% เนี่ย Q1 Q2 แล้วก็ Q2 Q3 25% Q3 กับ Max 25% ทีนี้คำถามที่ข้อสอบจะหลอกเขาจะถามว่าจำนวนคนระหว่าง Q1 กับ Q2 มันน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับจำนวนคนระหว่าง Q2 กับ Q3 อันนี้คือเป็นการถามนะ เป็นการถามนะ ว่าจำนวนคนระหว่าง Q1 กับ Q2 มันน้อยกว่า มันมากกว่า หรือมันเท่ากับจำนวนคนระหว่าง Q2 และ Q3 นายเรียนกับพี่มาก่อน นายบอกกูรับจบตลอด <laughs> อย่างนี้นะ จำนวนคนระหว่าง Q1 กับ Q2 มีกี่เปอร์เซ็นต์ 25 แล้วระหว่าง Q2 กับ Q3 ก็ 25 ต้องตอบเท่ากัน เราไม่สามารถดูความห่างได้ใช่ไหมเราไม่สามารถดูความห่างต้องตอบว่าเท่ากัน แต่ถ้าอธิบายเพิ่มเหมือนว่าโซนที่แคบอ่ะเหมือนมันเหมือนยืนเบียดกันเหมือนเอาแบบ25คนอ่ะอารมณ์ประมาณแบบมายืนเบียดกันอ่ะแต่ว่าไอโซนนี้เหมือนยืนห่างๆกันแต่คือจำนวนคนเท่ากัน แค่ยืนเบียดกับยืนห่างต้องตอบเท่ากันนะอย่าโดนไอ้นี้หลอกนะอย่าโดนหลอกนะ แผนภาพกล่องที่มีค่านอกเกณฑ์ เนี่ยตามเนี้ยเขาบอกว่านอกจากนี้แผนภาพกล่องสามารถใช้ในการตรวจสอบว่ามีข้อมูลที่ต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่หรือไม่คือไอ้ข้อมูลที่ต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่อะมันเรียกว่าค่านอกเกณฑ์ อีกรอบหนึ่งนะคือข้อมูลที่ต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่อะคือข้อมูลที่ไม่เกาะกลุ่มอะเขาชื่อว่าค่านอกเกณฑ์ แล้วทีนี้เขาให้ขั้นตอนการเขียนแผนภาพกล่องมาเพราะว่า ถ้าเป็นข้อสอบของโรงเรียนถ้าเป็นวิธีทำอ่ะเขาก็จะออกแบบนี้ให้เขียนแผนภาพกล่องอย่างของเบนก็ออกนะ ให้เขียนแผนภาพกล่องเนี่ยจะออกแบบนี้เนี่ยคือขั้นตอนการเขียนแผนภาพกล่อง ขั้นตอนแรก ทำการเรียงยังไงทำการอะไรก่อนนะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก พอเรียงจากน้อยไปมากแล้วหาค่าต่ำสุดและหาค่าสูงสุด อันนี้คือหามินกับแม็กอันนี้คือขั้นตอนแรก แล้วขั้นตอน2หาอะไรนะ Q1 Q2 Q3 เราจำได้อยู่แล้วมันต้องไปเข้าสู่ตำแหน่งแล้วก็ไปดูว่ามันอยู่คนไหน ทันไหม แล้วก็ขั้นตอนที่3เขาให้เราหาค่าอะไร Q1 ลบ 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 และหาค่าของ Q3 บวก 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 หานี้มาก่อนนะและก็ขั้นตอนที่4พิจารณาว่าข้อมูลชุดที่เราหาอยู่เนี่ยมีค่านอกเกณฑ์หรือไม่โดยกำหนดความหมายของค่านอกเกณฑ์ว่าค่านอกเกณฑ์ คือข้อมูลที่น้อยกว่า Q1 ลบ 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 ก็ไอ้ก้อนด้านบนที่เราหามานี่แหละ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่มากกว่า Q3 บวก 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 นั่นเองก็คือมากกว่าไอ้ก้อนด้านบนนี่แหละ ทีนี้ถ้าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่พาทำในโจทย์ จดตัวอย่างไปก่อน ตัวอย่างที่1 มีเลข แป๊บหนึ่งนะ4 5 7 9 10 11 12 13 15 17 18 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัว คำสั่งคือวาดแผนภาพกล่องแค่นี้ วาดแผนภาพกล่อง จดมาก่อนนะจดมาก่อนนะ อะไรร่วง ทีนี้ขั้นตอนแรกเขาให้เรียงข้อมูลมันเรียงมาแล้วแล้วก็หา ต่ำสุดกับสูงสุดก็หาได้อยู่แล้วต่ำสุดคือ4สูงสุดคือ18ทีนี้เสร็จแล้วขั้นตอน2เขาบอกว่าหา Q1 Q2 Q3 ก็ไปเข้าสู่ตำแหน่ง พี่เขียนนะ ตำแหน่งควอไทล์ มันจะเป็น n บวก1หารด้วยใครนะหารด้วย4แล้วคูณ r พี่ขอหารวดเดียวนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจเขียนสูตรใหม่ คือเราต้องหาควอไทล์ทั้ง3อันนะ ถ้าจะหาควอไทล์ที่1พี่เขียนแบบนี้นะขอขี้โกงเลยแทน r เป็นเลข1เราก็จะได้ตำแหน่ง Q1 n เป็น11มาบวก1ได้12ส่วน4แล้วก็คูณกับ1ได้3 3นี่คือคำตอบไหม ไม่มันคือตำแหน่งตอบ7ทันไหมคนที่3ได้7เพราะฉะนั้น Q1 ตอบ7ยังจำได้นะจำได้นะ ถัดไปตำแหน่งควอไทล์ที่2ก็แทน r เป็นเลข2เราก็จะได้ตำแหน่ง Q2 n ก็11บวก1เป็น12ส่วน4คูณ2ซึ่ง4ไปตัด12เหลือ3 3มาคูณ2ได้6คนที่6 1 2 3 4 5ได้11ใช่ไหมนาย แล้วก็ตำแหน่งควอไทล์ที่3ก็แทน r เป็นเลข3 n เป็น11บวก1เป็น12ส่วน4คูณกับ3 4ไปตัด12เหลือ3 3คูณ3ได้9คนที่9คนนี้11 10 15อันนี้จบขั้นตอนที่2นะ แล้วก็ขั้นตอนที่3เป็นการหาค่านอกเกณฑ์ทีนี้ค่านอกเกณฑ์พี่เขียนอธิบายให้รอบหนึ่ง ค่านอกเกณฑ์ คือ ข้อมูล ที่น้อยกว่า Q1 ลบ 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 หรือ อาจจะเป็นข้อมูล ที่มากกว่า Q3 บวก 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 ก็ได้ คือเอาง่ายๆเลยว่าค่านอกเกณฑ์จะมีโซนน้อยกับโซนมาก เดี๋ยวเราหาโซนน้อยก่อน โซนน้อยหายังไง ก็ ควอไทล์ที่1ได้ใครนะ ได้7พี่เขียนนะได้7แล้วก็ลบ 1.5 เดี๋ยวพี่ขอหา Q3 กับ Q1 แยก คู่นี้นะ Q3 ลบ Q1 ก็เอา15กับ7ลบกันเหลือใคร เหลือ8ตรงนี้ได้8 15คูณ8ได้120มีจุดก็คือเป็น7ลบ12ได้ ลบ5เพราะฉะนั้นค่านอกเกณฑ์ฝั่งน้อยคือข้อมูลที่ได้อะ มันจะต้องน้อยกว่าลบ5ไม่มี เพราะว่า น้อยสุดคือ4ถ้ามันมีลบ10ลบ20ค่อยตอบว่ามีค่านอกเกณฑ์ทันไหมเพราะว่าค่านอกเกณฑ์ต้องเป็นข้อมูลที่น้อยกว่าลบ5ข้อมูลที่น้อยกว่าลบ5ซึ่งในโจทย์ไม่มี ทีนี้ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยเราก็มาหาข้อมูลฝั่งมากก่อนเนี่ยค่านอกเกณฑ์ฝั่งมาก ข้อมูลที่ลืมคำว่าที่ Q3 คือใครวะ15ป่ะ บวก 1.5 Q3 ลบ Q1 ได้8 15คูณ8ได้120มีจุดอันนึงเป็น12ได้20อะไร27แสดงว่าค่านอกเกณฑ์ฝั่งมากคือข้อมูลที่มากกว่า27มีปะ ไม่มีเยอะสุดคือใคร18แสดงว่าแผนภาพกล่องที่เรากำลังจะวาดอ่ะเป็นแผนภาพกล่องที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์ ถ้าไม่มีค่านอกเกณฑ์วาดปกติ วาดปกติเลยเดี๋ยวพี่วาดให้ดูนะวาดปกติเลย แล้วก็วาดกล่องขึ้นมา วาดขาให้มัน วาดขาให้มัน แต่อย่าเพิ่งลง Q2 นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันใกล้ Q1 หรือ Q3 ต้องลงมินก่อน มินคือใครนะ 4 ตรงนี้นะ max อ่ะลง max ก่อนก็ได้ 18 Q1 7 Q3 อ่ะ 11ป่ะ เอ้ย 11 มัน Q2 ป่ะ 15 ทันไหมทันไหม ซึ่ง Q2 ที่เป็น 11 มันใกล้เลข 7 หรือใกล้ 15 เอ้ย หรือมัน กึ่งกลางป่ะ เออ มันห่างเท่ากัน แสดงว่าถ้าเป็นโค้งก็โค้งปกติในอยู่ตรงกลางพอดีใน Q2 11 ใช่ไหมห่าง4เออเท่ากัน ถ้าเขาให้อธิบายเส้นโค้งก็โค้งปกติแบบนี้เลย เสร็จแล้วตัวอย่างที่ 2 พี่เอาโจทย์เดิมนะ เดี๋ยวพี่อธิบายต่อนะ คือเราจะได้ไม่ต้องไปคิดค่าพวกนี้ใหม่ โจทย์เดิมเป็นเลข4ป่ะ แต่พี่เปลี่ยน คือมันใช้ควอไทล์อันเดิมได้หมดเลย จะได้ไม่ต้องคิดใหม่ พี่เปลี่ยนเป็นลบ40 5 7 9 10 11 12 13 15 17 อันเก่าเป็น 18ป่ะ พี่เปลี่ยนเป็น 180 ข้อมูลเท่ากัน แสดงว่า ถ้า จำนวนข้อมูลเท่ากันน่ะ ควอไทล์ 1 2 3 ก็ต้องทำไมด้วย เท่ากัน คือมันไม่มีผลอยู่แล้วนะ เพราะว่าเลขที่พี่เปลี่ยนน่ะ พี่เปลี่ยนตัวที่ 1 กับตัวสุดท้ายอ่ะ ควอไทล์ไม่มีผลอยู่แล้ว เช่น ควอไทล์ที่ 1 ตำแหน่งเท่าไหร่นะ ตัวที่ 3 ใช่ไหม ข้างบนใช่ไหม ตัวที่ 3 ที่เราหามาก่อนอันนี้ก็คือใครอยู่ดี 7 Q1 ได้ 7 อยู่ดี Q2 มัน ตัวที่ไหนนะ 6 ป่ะ ก็ไม่มีผล เพราะว่าเราเปลี่ยนแค่หัวท้าย ก็ตอบอะไรอยู่ดี 11 Q3 ตัวที่ 9 ก็ไม่มีผล ตอบ 15 เหมือนเดิม ก็คือ ลอกไออันแรกได้เลยอะ แล้วเราก็ต้องหาใครนะ Q3 ลบ Q1 แต่มันก็เหมือนกันอะได้ 8 เพราะฉะนั้นเราก็ทำการหาค่านอกเกณฑ์ ทันไหม ค่านอกเกณฑ์ก็ ต้องเป็นข้อมูลที่ น้อยกว่าใครนะที่เราคิดเลขมาแล้ว ดูก่อน ลบ5 ข้อมูลที่น้อยกว่าลบ5มีไหม มี คือใครนั่นเอง ลบ40แล้วพี่แบ่งอย่างเงี้ยนะ จะได้รู้ว่าไอเนี่ยคือค่านอกเกณฑ์ ต่อนะ เดี๋ยวพี่ไปกรอบอันนี้มาดีกว่าเดี๋ยวเรางงเนี่ยพวกเนี้ยอันเดียวกันใช้อันเดียวกัน อันนี้คือเรามาหาค่านอกเกณฑ์ถูกต้องไหม เรียบร้อยคือขอขี้โกงนิดหน่อย แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นข้อมูลที่ทำไมนะ
เรา
มีปะ
180
มี180ก็เลยแบ่งนี้ เพราะว่าอันนี้มากกว่า27แบบนี้นะ แสดงว่าข้อนี้มีค่านอกเกณฑ์ทั้งฝั่งน้อยแล้วก็ค่านอกเกณฑ์ทั้งอะไรนะ ฝั่งมาก แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนให้จบไปก่อนเดี๋ยวต้องวาดแผนภาพกล่องก็เสร็จแล้ว ทำนะ วาดแผนภาพกล่องก่อน เดี๋ยว พี่วาดอะไรนะ นี่ วาดแผนภาพกล่องไปก่อน แล้วก็เราจะต้องวาดขาให้มัน อันนี้ขาให้มัน Q1 คือใครนะ งั้นพี่เขียน Q1 ก่อนนะ อันนี้7ป่ะแล้ว Q3 อ่ะ15แล้วก็ตรงกลางพอดี Q2 ได้11แต่ว่าไอ้ตรง เขาเรียกว่าตรงท้ายไอ้ตรงเริ่มต้นกับสิ้นสุดอ่ะจะไม่ใช่มินกับแม็กแล้วเดี๋ยวฟังดีๆนะตรงเนี้ยจะไม่ใช่มินกับแม็กแล้วเพราะว่ามันเป็นแผนภาพกล่องที่มีค่านอกเกณฑ์ ทันไหม เดี๋ยวพี่อธิบายตรงนี้นะก้อนนี้ก่อนนะ ตรงตำแหน่งเริ่มต้นน่ะมันเป็นข้อมูลที่น้อยสุดแต่ห้ามน้อยกว่าค่านอกเกณฑ์พี่พูดอีกรอบนะ มันคือข้อมูลที่ทำไมนะ น้อยสุดแต่ห้ามน้อยกว่าค่านอกเกณฑ์ พี่เลื่อนดูนะ ค่านอกเกณฑ์คือใคร คือมันห้ามเกินลบ40อ่ะก็ต้องตอบใคร5เลขถัดไป ต้องตอบ5ตำแหน่งนี้ แล้วลบ40ที่เป็นค่านอกเกณฑ์เขาจะเขียนกากบาทตรงนี้ เป็นลบ40เหมือนว่ามันอยู่ข้างนอกอ่ะเหมือนเป็นโซนค่านอกเกณฑ์อ่ะ ต่อมาตรงนี้ไฮไลท์สีม่วง ไม่ใช่ max ไม่ใช่ max มันคือข้อมูลที่มากสุดแต่ห้ามเกินค่านอกเกณฑ์เห็นไหมพี่แบ่งให้แล้วเนี่ยต้องดูแค่ก้อนเนี้ย เพราะว่าหลังจากนี้เกินค่าใครมากสุด 17 ก็ใส่ 17 ค่านอกเกณฑ์ฝั่งมากตรงนี้180กากบาทไปเลยแบบนี้ ย้ำนะไม่ใช่มินกับแม็กและมันคือข้อมูลน้อยสุดแต่ห้ามเกินค่านอกเกณฑ์คือข้อมูลมากสุดแต่ห้ามเกินค่านอกเกณฑ์ ถ้าถามว่าค่านอกเกณฑ์มัน มีผลอะไรพี่สรุปสั้นๆเลยว่า ค่านอกเกณฑ์ เราหาที่โจทย์เองนะค่านอกเกณฑ์ ทำให้ x bar เพี้ยนใช้คำนี้แล้วกันงงคำว่าเพี้ยนไหม ไม่งงเนาะx bar เพี้ยน หมายความว่าไงเช่นอย่างตัวอย่างที่2ค่านอกเกณฑ์คือใครนะ ลบ40กับ180เดี๋ยวเรานึกตามนะ ถ้าเกิดว่าเราหาค่าเฉลี่ยแล้วเราเอาลบ40กับ180มารวมด้วยแล้วว่าเลขแปลกไหม แปลกเพราะว่าตัวอื่นที่มันเกาะกลุ่มอะคะแนนมันเท่าใกล้กันหมดเลยอะ ใช่ไหมพอเอา180เลขที่มันโดดลบ40เลขที่มันโดด x bar เพี้ยนอยู่แล้วแต่กลับกันถ้าตัดค่านอกเกณฑ์ทิ้ง อันนี้ x bar ใกล้เคียงความจริงทันไหมเพราะฉะนั้นข้อมันมีผลตรงที่ทำให้ x bar มันเพี้ยนจะได้เห็นภาพ